นี่เป็นกุฏิเจ้าวาด นะ กุฏิเจ้าวาดฮะ หลวงพ่อทวน นะเดี๋ยวจะพาไปนะไปดูนะครับนะเอาเราไปตรงไหน นะพาไปเลยฮะ อาณาบริเวณวัดนี่เยอะไหมนี่
ประมาณ30 กว่าไร่
30 กว่าไร่นะตรงนี้เป็น
ศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียน นะศาลาการประเรียนนี่ใช้ใน งานอเนกประสงค์ใช่ไหม ครับวัด ใหม่ทรายมูลฮะ นะนี่เป็นศาลาการประเรียนนะฮะก็จะมี นะจะมีพระนะพระประธานก็เป็นนะพระพุทธชินราชจำลองนะพิมพ์นะลักษณะนั้นนะครับ นี่คือ นะศาลาอเนกประสงค์เวลามีงานบุญก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
แท่นสำหรับเทศนา
อ๋ออันนี้นานหรือยัง นะ
ไม่ทราบปี
ไม่ทราบปีนะแต่ว่า นะ มีนี่ฮะ ท่านขึ้นเทศบ่อยไหม
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนบ่อยนะฮะเนี่ยฮะก็ขึ้นเทศบนนี้นะครับ นะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นนะครับ นะ วัดใหม่ทรายมูลมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับนะหลวงพ่อทวน
วัดโพ
สุภัทโท นะฉายาท่านนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู นะภายใน อันนี้เป็น
ศาลาปฏิบัติธรรม
ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเนี่ยตรงนี้
ยังไม่เสร็จยังไม่ได้
นะยังไม่เสร็จนะอันนี้เรามีอันนี้ไม้ตะเคียนเหรอฮะ
ปูน
นี่
เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียน
อายุก็ เขาบอกว่า นับพันปีแล้ว
นับพันปีเลยนะตรงนี้แสดงว่ามีการมากราบไหว้ขอพรกันอยู่นะเนี่ย นะ มายังไงฮะของที่นี่หรือว่ามาจากที่อื่น
เจ้าของบ่อทราย
อ่าฮะ
แถวนี้พอดีเขาขุดเจอ
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็ทางวัดพอดีแบบ อยากได้แบบนี้
อ่าฮะ
เขาเลยบอกว่างั้นมาถวายวัดใหม่ไตรมูลให้หลวงพ่อทวน
อ่าฮะ
ก็เลยมาสักสองต้น
อ๋อสองต้นนะตรงนี้ฮะ นะ ชูขวัญจ๋า ชูขวัญ
ศาลาศาลาศาลา
อ๋อนั่นศาลานั่นไม่เกี่ยวนะอันนั้นศาลานะฮะนี่ฮะอันนั้นเป็นศาลานะตรงนี้ฮะเจ้าแม่ตะเคียนตะเคียนดำเหรอ
ชื่อเจ้าแม่ ท่อนนี้ท่อนเดียวท่อนเล็ก
อ๋อท่อนเดียวเนี่ยนะฮะเจ้าแม่ตะเคียนดำ
นี่จะมีสามเจ้าแม่
อ่ะ
ท่อนเล็กตะเคียนดำ
อ๋อ ศาลเจ้าแม่
ครับแล้วก็ตะเคียนทองท่อนนี้แล้วก็ท่อนหลังเจ้าแม่อีกสีทองด้านหลัง
อ๋ออันนี้ศาลเจ้าแม่เลยนะ
ศาลเจ้าแม่
ตะเคียนดำนี่เป็นแค่ไม้นะ
หมายตัวแปร
ไม้เนี่ยแล้วก็มีตะเคียนทองนี่ใหญ่หน่อย นะใหญ่หน่อยแล้วก็
ตะเคียนสีทอง
ตะเคียนสีทองนะเขามาขอได้
ครับได้โชคลาภ
โชคลาภ
แล้วก็จะเอาชุดไทยมาถวายด้านหลังครับเต็มเลยครับ
อ๋อนะขอได้โชคลาภนี่ก็มีรอยแป้งนะ ก็คงจะมาขูดกันนะถูกันเห็นตัวเลขประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ก่อนวันหวยออกก็จะคนเยอะหน่อย
เอานี่ฮะอันนี้มาทั้งนะมาทั้งรากเลยนะครับนี่ นะสองต้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาพอนั่นเขาก็บนบานศาลกล่าวก็เอามานะถวายไว้นะโบสถ์เดี๋ยวเราไปดูในโบสถ์กัน
แล้วก็เจ้าพ่อปู่ดำเป็น
พ่อปู่ดำเป็น
เจ้าที่ รุ่นแรกที่นี่เลย
อ๋อไปดูพ่อปู่ดำก่อน นะฮะเรา
อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีวัด
ตั้งแต่ยังไม่มีวัด
เป็นศาลเล็กๆศาลมุงหลังคาจาก
ศาลเล็กๆนะพ่อปู่ดำนะ นี่พ่อปู่ดำนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
ก่อนที่จะสร้างวัดนี้อีก
มีประวัติความเป็นมาคร่าวๆไหม
ก็เป็นศาล มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
อ่าฮะ
อยู่ทางด้านโรงเรียนบ้านไทรมูล
ครับ
แล้วก็ พอหลวงพ่อย้ายมาตรงนี้ท่านก็ย้ายมาตรงนี้ด้วย
อ๋อพ่อปู่ดำ ขอเรื่องอะไรกันนะฮะ
โชคลาภ
โชคลาภเนาะ
ถูกหวยบ่อยนะครับ
ถูกหวยบ่อยด้วย
ทั้งสองจุดเนี่ย
นี่ฮะ
บนบาน
อ๋อบนบานศาลกล่าวถูกหวยบ่อย
อันนี้ประจำนะ
นะ ประจำเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปที่โบสถ์ฮะ นะโบสถ์วัดใหม่ทรายมูลนะครับ วัดของหลวงพ่อทวน สุภัทโท เกจิดัง
วางยาไว้ก่อนมา ให้สัมภาษณ์ด้วย นี่เรากำลังตาม การถ่ายทอดสดของรายการของเพจครับที่ยังไม่ได้รายการอยู่ที่นี่ นี้มาถ่ายทำที่ วัดใหม่ทราย รอบหาอีกพบเปิดโบสถ์
โอ้นะฮะนะ สะอาดนะสะอาดสะอ้านทีเดียวนะครับนะพื้น นะปูกระเบื้อง นะอย่างดีเลย
มีชาวบ้านมาช่วยกันปู
อ๋อชาวบ้านมาช่วยกันนะเนี่ยฮะโอ้พื้น สะอาดทีเดียวนะครับนะที่นี่ไม่ค่อยมีนกพิราบเหรอโอ้มีนะ
ชาวบ้าน มีครับมีเยอะเลย
มีเยอะนะแต่ตอนนี้ทำไมมันเงียบจังอ่ะ
ก็มีตะข่าย
อ๋อมีตะข่ายเนาะ
แล้วก็
นะ
ไอ้กระเบื้องที่ปูชาวบ้านช่วยกันออก
ชาวบ้านช่วยกันออก
เงินคนละเล็กคนละน้อยเงี้ยแล้วก็มาช่วยกันปูก็จะหลายฝีมือหน่อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อหลายฝีมือหน่อย
<laughs> หลายฝีมือครับ
ก็ความหลากหลาย
ก็จะมีแบบ
นะ ช่วยกัน
ครับมันก็จะอาจจะไม่ค่อยสวยงามเหมือนช่างแต่
ไม่ค่อยสวยงาม
ฝีมือ ช่างชาวบ้านก็คือชาวบ้านช่วยกัน
ช่วยกันแต่ว่าดูแล้วเนี่ยฝีมือก็ใช้ได้นะไม่มีเป็นแอ่งไหมเป็นแอ่งไหมเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำขังไหม
<laughs> ชาวบ้านมั่ง ส่วนมากจะไม่ค่อยเพราะว่าจะมีช่างอย่างพระเนี่ย
อ๋อ
ก็เก่งทางช่างเขามาช่วยกันดูแล้วช่วยกันทำพระก็ทำชาวบ้านก็ทำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
นะบางที่ทำเนี่ยนะเป็นท้องกระทะเลยนะ <laughs> พอฝนตกมาน้ำเป็นแอ่งเลย
เออก็คือฝีมือชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยว ฝีมือชาวบ้านนะ
ช่วยกันออกเงิน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ช่วยกันทำ
อ๋อ
แล้วก็ศรัทธาเจ้าศรัทธาบ้างเขาก็ช่วยกันหากัน
อ๋อศรัทธาในหลวงพ่อทวน
ชาวบ้าน ใช่ครับเพราะว่าชาวบ้านแถบนี้แล้วก็แถบเลยใกล้เคียงส่วนมากศรัทธาหลวงพ่อหมด
อืม อื
แล้วก็จะมาช่วยออกเงิน
ม ครับ ครับ
คนไหนมาไม่ได้ก็ออกเงินคนไหนไม่มีก็ช่วยกันทำเป็น้บ้างไม่เป็นบ้างก็ปนปากันไป
โอ เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง <laughs> เดี๋ยวดีฮะช่วยกันฮะชาวบ้านนี่โอ้ก็อ้าวแล้วกระเบื้องนี่ก็ชาวบ้านช่วยกันออกกันนะ
ครับชาวบ้านช่วยกันออกครับ
โอ้นะฮะนี่ฮะนะแล้วปูกันเองเลย
อ่า ครับ
นะโบสถ์นะโบสถ์หลังนี้นี่นานหรือยังเลยหรือเพิ่ง
สร้างเมื่อปี2514ครับ
อ๋อ2514นะฮะนี่เดี๋ยวไปดูข้างในฮะนะ โบสถ์นะคือที่ลงสังฆกรรมสงฆ์นะครับ นะพระประธานเป็นพระ
พระประธานเป็นพระที่
โอ
หลวง้พ่อขวัญวัดมักกะสัน เป็นคนมอบให้วัดใหม่ไทย
อ๋อหลวงพ่อขวัญเกจิดังวัดมักกะสันนะอันนี้เป็นปางมารวิชัย มี
คาดว่าน่าจะหล่อที่วัดมักกะสัน
นะฮะ อันนี้เป็นโลหะใช่ไหม โลหะนะครับนะคาดว่าจะหล่อที่วัดมักกะสันนะมีพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะอันนี้เป็นพระประธาน ในอุโบสถแห่งนี้นะครับ
ประมาณปี 2519
นะประมาณปี2519นะก็ นะมีชื่อไหม
หลวงพ่อพันแสน
หลวงพ่อ
พันแสน
หลวงพ่อ
พันแสน
หลวงพ่อเป็นคนตั้ง
คนตั้ง
โอ้
เอง
ชื่อหลวงพ่อพันแสน
หลวงพ่อพันแสน โอ้นะฮะสวยทีเดียว นะหลวงพ่อพันแสนนะฮะ
เขาไม่ได้เปิดที่โน่น
นะฮะ ครับนะเดี๋ยวเราจะไปที่พระศิวลีองค์ใหญ่ ที่วัดใหม่สายมูลนะครับ นะหลวง พ่อทวนสุภัทโทนะครับ นี่ฮะ นี่สร้างไว้เมื่อไหร่อะฮะ พระศิวลี
อันนี้
ปี3 กว่าหรือ4 กว่า
พระศิวลีมหาลาภนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ นะ
ของเจดลกัญญวีเป็นคนสร้างถวาย
อ๋อ
ผมก็ออกมาผมก็มาเลยก็เร่งให้มา
นี่ฮะ นะตรงนี้นี่เป็นศาลาการประเรียนสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2535นะเพชรรัตนราชอุปถัมภ์
อันนี้มีเจ้าภาพ
มีเจ้าภาพนะ
ศิวลีคือวิชาเอกของหลวงพ่อทวน
อ๋อเป็นวิชาเอก
ครับ
ที่ท่านศึกษาแล้วเรียนมาก็เลยต้องมีพระศิวลี
พระศิวลี
นะพระศิวลีมหาลาภ นี่คืออาณาบริเวณวัด
อันนี้ก็เป็นโรงเรียน
นะ โรงเรียนนี่เป็นของวัดเราไหมหรือว่า
หลวงพ่ออุปถัมภ์อยู่ครับ
อ๋อหลวงพ่อทวนอุปถัมภ์
หลวงพ่อเริ่ม สร้าง ตอนนั้นแกก็สร้าง โรงเรียน
อืม
ขึ้นมาทีแรกไม่มีโรงเรียนหรอก
อืม ครับ
แกเป็นคนที่เริ่มสร้าง
อ๋อ
แล้วแกก็อุปถัมภ์โรงเรียนเด็ก
อ๋อนี่ฮะโรงเรียนนะอยู่ในพื้นที่วัดไหมเนี่ย
อยู่ในพื้นที่วัดครับ
พื้นที่วัดนะนี่ฮะก็อาณาบริเวณร่มรื่นนะครับมีนะต้นไม้นะท่านคงรักธรรมชาติด้วยนะ
ครับ
นะท่านปลูกเองไหมต้นไม้
ปลูกตั้งแต่ ตอนที่สร้างวัดใหม่ๆครับ
โอ้ดูฮะต้นใหญ่หมดแล้วนะ
ครับ
นี่ท่านปลูกเองนะครับ
นี่ขนาดต้นจันทร์นี่แกก็ปลูกแกก็รดน้ำแกทุกวัน
นะ
อ่า
ต้นจันทร์
ใช่
ลูกมียัง
มีแล้วครับ
มีแล้วนะ
ทาน
แล้วออกเป็นฤดูหรือเปล่าหรือว่าออก
ออกเป็นฤดูครับ
เป็นฤดูนะ
แกก็มาชอบแกก็จะชอบมาลดน้ำอะไรของแกเนี่ย
ต้น โอ้ต้นจันเนี่ยนะ
คู่บุญบารมีแกเลย
คู่บุญบารมีเลยนะนี่ต้นจันฮะ
<laughs> ได้
เนะ วัดนะวัดใหม่ทรายมูล
ไปดูโรงเรียนก่อนแม่อาจารย์
ฮะ อ่ะ โรงเรียนนี่ระดับไหนเนี่ย
ป.6 ครับ
ป.6 ถึง
ศูนย์อนุบาลจนถึงป.6
อ๋อศูนย์อนุบาลเด็กเล็กนะจนถึงป .6 นะ
ครับ หลวงพ่อท่านเป็นผู้ริเริ่ม
อ๋อนะฮะก็
ขอสร้างโรงเรียนตั้งแต่ครั้ง ปีไหนผมจำไม่ได้
อ๋อ
สร้างประมาณเริ่มสร้างมีนักเรียนมาเรียนปีแรกประมาณ25 คนปี09
อ๋อปีแรก25คน
ใช่ฮะ
เป็นโรงเรียน
โรงเรียนเก่ามันจะอยู่ตรงนี้ เป็นโรงเรียน
อ๋อ
เป็นโรงเรียนประชาอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้
อ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนศูนย์ อนุบาลเด็กเล็กตั้งแต่ครั้งแรกกันนั้น
อันนั้นเลย
โรงเรียนศูนย์อนุบาลเด็กเล็กตอนนี้ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเพราะว่า ฝนตกน้ำจะ ท่วมมั่งอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่เก็บของ
อ๋อ
ก็เลื่อนมาอยู่ข้างบนนี้
ฮะ โอ้ตรงนี้ก็อยู่ในวัดทั้งหมดเลยนะ
ครับผม
นะนี่ก็เหมือนกัน
ครับทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อ นะฮะนี่ฮะ
มันจะมีป้ายเขียนอยู่ครับว่าเป็นชื่อของหลวงพ่ออุปถัมภ์
โอ้
นี่จะเป็น
เรียนดีมีวินัยใฝ่ความรู้คู่คุณธรรมนะครับนี่ท่านก็ส่งเสริมด้านการศึกษาด้วยนะมีสนามกีฬาด้วย นะให้เด็กได้เล่นกันนะฮะ นี่คือความเมตตาของหลวงพ่อทวนสุภัทโทนะครับ